สวัสดีครับ ผมตั้มศิรสิทธิ์ ตติยภัณฑรักษ์ ผมดีใจมากเลยครับสำหรับ เป็นหนึ่งในผู้เข้ารับคัดเลือกจากกิจกรรม Ultra Luxury จากทททครับ ท่องเที่ยววิถีไทยจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคนสามารถ ท่องเที่ยววิถีไทยได้ง่ายๆนะครับโดยคุณจะได้รับสัมผัสกับ ความเป็นวิถีชุมชนวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครไม่ว่าจะเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยหรือแม้กระทั่ง ภูเขาเมฆหมอกที่คุณไม่ได้สัมผัส อย่าลืมมาท่องเที่ยววิถีไทยกับทททนะครับเชิญชวนทุกๆท่าน และอย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช อัลตร้าลักชัวรี่ คุณจะได้รับความมหัศจรรย์จากการท่องเที่ยวไทยครับ